สวัสดีครับ มาพบกับคลิปแรกของตัว Strategic Information Management นะครับ คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของตัวฐานตัวข้อมูล ว่าตัวข้อมูลที่เราเก็บเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างชิ้นงานจริงๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในคลาสเรียนของกลุ่มที่ผมดูแลอยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม iManager นะครับ ซึ่งในนั้นเราสอนวิชาเรื่องของ Data Analysis ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวิชา Strategic Information Management ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราได้จำลองเหตุการณ์ว่า Manager แต่ละท่านที่เข้ามาร่วมโครงการของเราเนี่ย 20 กว่าท่านเนี่ยมีบทบาทและภาระงานที่จะต้องออกแบบ ระบบฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของประโยชน์ของฐานข้อมูลอย่างแรกๆที่หลายๆท่านสงสัยว่า ทำไมมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างต่อการทำงานของเรา เราคงสงสัยนะครับว่าข้อมูลที่เราเก็บกันอยู่ทุกวันนี้ มันไปทำข้อมูลลักษณะอย่างไรได้บ้าง ข้อมูลที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือเป็นข้อมูลหลายๆองค์กรที่ผมเข้าไป ช่วยดูให้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลลักษณะที่เป็นข้อมูลเชิงรายงานที่เป็นในอดีตที่ผ่านมา ไม่ได้สะท้อนถึงรายงานที่เป็นปัจจุบันและ รายงานที่จะแสดงไปในอนาคตคำว่าเป็นอดีตก็หมายถึงว่าข้อมูลนั้นเก็บข้อมูลมาแล้วก็มารายงานว่าข้อมูลที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า จะทำอะไรกับข้อมูลนี้ได้บ้าง หรือปัจจุบันนี้ข้อมูลตัวนี้ ได้แสดงถึงเหตุการณ์อะไร ในอนาคตข้อมูลตัวนี้บอกอะไรเรานะครับ ถ้าเราเก็บข้อมูลมาดีๆเนี่ยผมอยากให้เราเพิ่มมิติของการมองข้อมูลไปในอนาคตด้วยว่าข้อมูลในอดีตมันสามารถที่จะสะท้อนถึงอนาคตเราได้อย่างไรบ้าง วันนี้ผมขอเสนอโมเดลชื่อว่า RFM นะครับ Recency นะครับ Frequency Monetary Value นะครับ ตัวนี้คือเป็นโมเดลที่ทาง เราใช้วิเคราะห์คุณค่านะครับ ตอนนี้ผมลองมาจับของตัวสินค้ามาดูทีละตัวนะครับ ตัว Recency เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าเราลูกสินค้าตัวนี้ของเราเนี่ยมีการซื้อบ่อยขนาดไหน เราก็จะไปดูวันสุดท้ายที่เขาสั่งซื้อข้อมูลเข้ามาจากที่เราฐานข้อมูลที่เราเก็บเข้ามา Frequency ก็คือเขาซื้อบ่อยเราขนาดไหนนะครับ กับสินค้าตัวนี้ Monetary ก็คือเป็นจำนวนเงินหรือเป็นจำนวนยอดขายที่เกิดขึ้นก็ได้ นะครับ ว่าจำนวนมูลค่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อันนี้ผมขอใช้เป็นจำนวน ยอดจำนวนของสิ่งของ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นแล้วนะครับว่าในสินค้าที่เราเห็นตรงนี้กุ้งเผาไม่แกะเนี่ย Recency นี่คือซื้อครั้งสุดท้ายวันที่ 12 มีนา นะครับ ในขณะที่ตัวอื่นเนี่ย30 มีนา 29 มีนา มียอดรอเรียบร้อยแล้วนะ ก็โอกาสที่กุ้งเผาไม่แก่เนี่ย ถ้าในมุมของการซื้อบ่อยหรือซื้อซ้ำ recently เนี่ย มีน้อยมากนะครับจำนวนครั้งที่ผ่านที่การคัดกรองซื้อเข้ามาหรือมีออเดอร์เข้ามาเนี่ย กุ้งเผาไม่แก่นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ เห็นว่าจำนวนเป็นหลักเดียวเลย 5 น้อยกว่าทุกตัวเลย นะครับ แถมมูลค่าที่ซื้อเนี่ย 31 ด้วย น้อยด้วย น้อยตามไปอีกคือ ซื้อต่อครั้งก็น้อยนะครับจำนวนครั้งก็น้อยด้วยนะครับ แสดงว่ากุ้งเผาไม่แก่เนี่ยกำลังสะท้อนอะไรให้เราเห็นครับ มันกำลังเป็นสินค้าที่กำลังจะมีปัญหาหรือเปล่า อันนี้เราต้องไปตรวจสอบดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือลักษณะการที่เราทำข้อมูลมา แล้วเราบอกอนาคตได้ บอกปัจจุบันได้ ไม่ใช่บอกข้อมูลในอดีต ไม่ใช่มาบอกว่าข้อมูลนี้ขายได้เท่าไหร่ ยอดขายเป็นเท่าไหร่ อันนี้เราเก็บข้อมูลแล้ว พอดีท่านคลิปนี้ออกไปในวันที่ 23 เนี่ย ท่านอาจจะงงว่าทำไมมีข้อมูลของวันที่ 12 มีนามาแล้ว อันนี้ต้องบอกเรียนตามตรงว่ามันเป็นข้อมูลจำลอง แต่ข้อมูลจำลองตัวนี้เกิดจากการที่อาจจะมีออเดอร์สั่งมาล่วงหน้า มันมองให้เราเห็นอนาคต แล้วองค์กรของท่านล่ะครับ มีการมองข้อมูลอนาคตไปหรือยัง รายงานทุกวันนี้ข้อมูลที่ทำทุกวันนี้ บอกแค่รายงานในอดีต ในปัจจุบันเท่านั้นหรือเปล่า ลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้ที่เราเก็บกันมาเยอะๆเนี่ยนะฮะใช้งบประมาณด้านไอทีเนี่ยอยู่ประมาณ 10% ของ รายได้ของเราเนี่ยเราได้ทำประโยชน์อะไรกับข้อมูลเหล่านี้ไหม มันช่วยเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราอย่างไรนะครับ และครั้งหน้าเราก็จะกลับมาพบกับตัวอย่างเคสจากงานที่ผมเข้าไปทำงานที่ปรึกษาเผื่อจะได้เป็นไอเดียของทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ แล้วก็หวังว่าท่านทุกคนจะได้กลับมาใช้แล้วกลับมาเยี่ยมชมพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ